Pode me dar sequência de
มาจ้า สีน้ำเงินบุรีรัมย์มาแล้ว มื้อนี้ขอนำเสนอการเรียงดิฟฟี่ ลูกค้าเอารถไปเคลมประกัน ถอดออกแล้วก็ให้เฮาเรียงใหม่จ้า จัดการให้จ้า นั่นลืมพาก ลูกค้าได้เอาวัดบูสเข้ามาให้พร้อมจ้า ตัวนี้เป็นวัดบูส พี ที อาร์ จี มีไฟ แอล อี ดี ในโต และเกจวัดหกโตเป็นของ Cag พร้อมด้วย แซด ดี จ้า ดิฟฟี่ Cag ตัวนี้จะแตกต่างจากดิฟฟี่ที่เราเคยติดทั่วไป จะมีตัวบอกค่า Air Flow และความเร็วรถจ้า ส่วนเกจวัดตัวอื่นก็จะบอกแบตเตอรี่ อุณหภูมิหม้อน้ำ แล้วก็เทอร์โบจ้า ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถอยออกไปบอกคุณสมบัติคร่าวๆจ้า เดี๋ยวเต้แพนให้เบิ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ความสวยงามจ้า เกจวัดทั้งเบิดหกโตจ้า แบตเตอรี่ อุณหภูมิหม้อน้ำ Air Flow เทอร์โบ วัดรอบ และวัดความเร็วจ้า ดิฟฟี่ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงอัตโนมัติจ้า เราบ่ต้องหรี่ไฟด้วยรีโมท พอมืดหรือว่าแสงสว่างลดจ้า ไฟก็จะขึ้นสว่างเอง หรือว่าเราจะเลือกเวลาให้เพิ่มลดตอนใดก็ได้ด้วยตัวเองจ้า ในการเรียงดิฟฟี่ด้านหน้าด้านหลัง เราใส่ใจทุกมุมทุกจุด เบิ่งเอาโลดจ้า โอ้ย จะแม่นเป๊ะ สีน้ำเงินบุรีรัมย์รับประกันคุณภาพ